สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักที่ติดตาม ทีมงานหจก.ป.รวยทรัพย์ทุกท่านนะครับผม เช่นเคยครับก็พบกับผมนายต้น คนเดิม เพิ่มเติมคือตอนนี้หล่อขึ้นครับ วันนี้เราก็มาดู ทีมงานหจก.ป.รวยทรัพย์ วางท่อ เอ่อข้อสลอขนาดหนึ่งเมตรครับ ท่อ ระบายน้ำภายในจากบ้าน เจ้านายนะครับผม
ก็ติดตั้งได้สามคูณสองเมตร สามสองเมตร
วันนี้เราก็ได้เริ่มวางเป็นวันแรกนะครับผมหลังจากที่ หมดฝนอากาศดี เริ่มวางแล้ว
สองพันได้ห้าหกลูก ก็ได้
นี่ครับผมช่างคุมงาน วางท่อของเรา ที่มอนะครับผม คนหน้าหมีนะครับคนหน้าหมี เราก็มาดูเจ้าวอลโว่ อี ซี สองหนึ่งศูนย์ บี ตัวนี้เราก็ได้ทำการบิ้วบุ้งกีมาใหม่แล้วนะครับผมแน่นเปรี้ยแน่นเปรี้ย งานผู้ใหญ่ป๊อบเองครับผม ทีมงานของเราก็จะมีแต่สาวๆหน้าตาดีๆนะครับผม ตาม ตาม มึงดูเนี่ยมันสไลด์ตกบ่อนะมึง เดี๋ยวเราไปดูมุมข้างสระนะครับ สระสองลูกนี้เราก็ได้ทำการขุดไปเมื่อ ประมาณกลางๆปีที่แล้วนะครับผม บรรยากาศดีครับ ข้างสายงานก็มี ควายงามครับ อยู่หลายตัว ก็ได้เวลาห้าโมงแล้วนะครับเก็บข้าวเก็บของ พักผ่อน แต่วันนี้อากาศก็ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ หรือว่าอากาศดีวันนี้ ไม่ร้อน โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ หากท่านใด ชอบใจ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับทีมงานหจก.ป.รวยทรัพย์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ